สี่สิบเก้าอ่ะมันสามขวด
ขวด ทุกคนไปกดปลายทางก็ได้ส่งฟรีร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเร็วๆ
อืม เร็วเอาหน่อยเอาหน่อย เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปสอนเพื่อนก่อนกลับไทยวันที่ landing อยู่สุวรรณภูมิทุกคนจะต้องพูดคำว่ากดตะกร้าเดี๋ยวนี้ได้แน่นอนสิบคนจำคำอุ้มไว้ นะคะค่ะอุ้ยแล้วเราให้เขาขายด้วยได้ไหมคะบอส
เร็วๆได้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 อีกอีกอีกหนึ่งนาทีให้อุ้มอยู่อีกหนึ่งนาทีให้อุ้มไปพัก เอาอุ้มขอออเดอร์เร็วๆแล้วเดี๋ยวไปเอานีนี่มาดูสิอุ้ยไม่มีใครสั่งซื้อเลยเสียใจมากอ่ะ
เร็วขออีกสิบออเดอร์ได้ไหมตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้ว อย่าขำอย่าขำ
เสียใจ
โอ้เสียใจเสียใจ
แก เสียใจเสีย
เสียใจ มันเสียใจนะ
นี่ขนาดนี่ นี่ขนาดเราขายสองคนนะ
เอ้ ยบอสโถ
ไม่ไม่ นี่มันนานเกินนะธรรมดาพี่ปัดทีหนึ่งสิบสิบเลยนะ
โอ้โหบอส ทุกคนบอสสองวิบอสปัดและปัด
อ่ะย้ำนะ ย้ำนะว่าส่งฟรีจากกี่ร้อยไม่รู้ถูกเคยถูกสุดร้อยเก้าเก้าวันนี้ให้ร้อยเจ็ดสิบเก้า
บอสปัดแล้ว อืมวันนี้ร้อยเจ็ดสิบเก้าถูกแจกฟรี
เฉพาะไลฟ์ของผมนะแล้วเดี๋ยวแอดมินเอาออกเลยนะราคานี้ใครที่กดใส่ตะกร้ายังไม่ชำระไปชำระไม่ได้กดเอาตัวเลขกดเอาเอาเงินไปชำระถ้าไม่ชำระก็กดปลายทางให้เรียบร้อยไปกดอยู่นี้ตะกร้าหนึ่งปักหมุด
เออ รู้ยังว่านี่ขี้งอนได้ใคร
ไม่ ไม่มีหรอกไม่ได้งอนร้อยหกสิบโหเร็วๆดิช้าจัง
โอ้ โอ้โห
เร็วๆเหลืออีกหนึ่งนาทีอุ้มจะอยู่หนึ่งนาทีเร็ว
เร็วช่วยกันซื้อเร็ว
เดี๋ยวไปเอามีมี่มาเล่นตลกนี่นี่เรียกเป็นมีมี่
เร็ว ไม่ได้งอนเท่ากับ เร็ว
เร็ว
พี่อุ้มเรา คือ ควีนเราอ่ะก็คือเป็นแบบนั้นเลยนางน่ารักแกอือหือ
เร็วๆสิกดตะกร้าทำไมช้าจริงก็ไม่รู้จริงๆกว่าจะได้แต่ละออเดอร์
อ่ะมองว่าให้ให้กล้องจับด้วยพูดหน่อยเอางอนงอน
เร็วๆเอาเหอะเถอะกล้องไป
งอน
ไม่แสงมันสว่างอืม
งอนแล้วโถ เอ้ย
กูสาห์ลดราคาให้
love you อุ้ม love you too
ร้อยเจ็ดสิบเก้าค่าส่งห้าสิบเหลือร้อยยี่สิบเก้าบาทเร็วๆ
อุ๊ยเมื่อวานเหมือนหนูไลฟ์ ไปรำแล้วนะ
อ้าวเรียบร้อยแล้ว
เอ้าเสร็จแล้วเหรอใช่อะไรอ่ะชอบได้รู้ทีหลังคนเดียวเลย
ใช่ไหมใช่ดิบ้านมหาเฮงใช่
งอนและ
ได้ไปรำทั้งหลายคนแต่พี่จำไม่ได้มีใครนะจะมีดูแหละ
รำแบบไหน
ไม่จริงๆรำจริง
อุ๊ยจะสองร้อยแล้ว
ๆยัง
เอ๊ะ อ๋อยังยังยัง
เร็วๆ
รู้แล้วบอสบอสชอบ บอสชอบหลอกคน
ตะกร้าหนึ่งใครกดแล้วโคตรรวยโคตรเฮงให้กำลังใจทวีพรด้วยตะกร้าหนึ่ง
นะฮะติดลำชีวิตติดลำอยู่แล้ว
งานเยอะงานเยอะกลับไปงานเยอะการันตีแล้วงานใหม่กำลังเข้ามาเยอะมาก
บอสแกง
โดยเฉพาะงานไปกับท็อปสิบเนี่ยก็พูดตรงๆนะรายได้
อืม ถ้าเกิดหนูเปิดปึ้งมาเป็นสองร้อยอะ
เกินอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์
นั่ นแล้วเมื่อกี้บอกขายได้สองขวดทุกคนบอสโกหก
เร็วๆเร็วๆไม่ได้โกหกพูดเรื่องจริงแต่มันน้อยมากระดับซุปตานั่งอยู่กันตรงนี้ได้ไง
โอ้โห
เออซุปตามันต้องแบบพึ่งมาแล้ว
บึ้มเออ
เอออย่างนี้ เร็วๆกดต้องกด
เอาจริงบอสขายได้เยอะกว่าหนู
ว้ายกด cancel ไว้นะกลัว
กดตะกร้าให้
เร็วๆเห็นไหม TikTok เขาบ่นแล้วหาว่าเราไม่ขายของรู้ป่ะเมื่อกี้คือเราไม่ขายของทุกคนน้ำหอมต้องกดตะกร้าหนึ่งเหลือร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทไม่เคยมีปรากฏการณ์มาก่อนปักหมุดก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 ด
เออ อ๋อ สามร้อยแล้วยังไม่ถึงสามร้อยเพราะว่าทุกคนยังกดไม่ไม่ไม่เสร็จสิ้นไงยังไม่จิ้มใจจบ
ยางชำระ ไปจ่ายตังค์หรือไม่ก็ปลายทางก็เอาหมดนับหมดเร็วๆ
เออ อุ้ยคือจะบอกว่าต่างชาติเขางงมากนะกับการที่เรามีแฟนคลับมา
เขาไม่รู้จัก
support มาอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาไม่รู้ไง
ก็คือหนูอ่ะแฟนคลับหนูชอบกินเยลลี่อะไรเงี้ยหนูจะเอาให้
อืม
queen เราอ่ะตลอด
เออเออเออเขางงอะอยู่ๆเอาเงินมาใส่คอเรา
ใช่แล้วเขาแบบว่าแค่ซื้อขนมให้เขาบอกแล้วเขาซื้อให้ทำไมอ่ะ
เขาจะ เขาจะนึกว่าเราเป็นขอทานไหม
เออเขาแบบซื้อให้ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องซื้อให้ แล้วหนูถามว่า you ชอบกินเยลลี่หรอบอกใช่ฉันมีเยอะมากว่าอ้าว you ไปซื้อไปทำไมอ่ะอะไรเงี้ยบอกไม่ได้ซื้อแฟนคลับฉันซื้อให้ไม่แฟนซื้ออะไรเงี้ยแล้วเขาบอกทำไมเขาต้องซื้อให้เขาก็งงงงกันหมดเลย
อืม อืม เขาต้องมาเรียนรู้กับพวกเรา
มางานหลวงพ่อยโสธรไหม
เร็วๆทุกคนกดตะกร้าเร่งมือนิดนึงเร่งมืออีกนิดนึงตะกร้า
เร่ง